มันศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนจะรับรู้ได้เลยว่า เฮ้ยมัน มันใช่ว่ะใช่ไหม เลขมันมีตั้งร้อยตัวมันมาออกตัวเดียวเราเนี่ย นี่แหละปู่ครับผมตั้งแต่บูชากำไรมาฟังตลอดค่ะเห็นไหมใครมีวัตถุมงคลอาจารย์เนี่ย ตั้งว่าอาจารย์จำหน้าได้หรือยังคะที่บอกไว้จะไปหาเนี่ยจำได้แล้วครับตอนนี้มันมาอีกรอบหน้าคอยกะทิท่วงเจ้าเออ จำได้เลยตอนนี้ แล้วก็อาจารย์จะมีทริปไปกทม แล้วก็ อยากให้อาจารย์มาแฟชั่นไอแลนด์อีกมีคนกาฬสินธุ์ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยจ้าเฮ้ยลูกศิษย์ข่อยปะล่ะ น่าสิบ่แม่นหรอก นะครับก็เดี๋ยวจะได้ไปโคราชอยู่นะว่าจะพายูทูบเบอร์ไปโคราชอยู่ ว่าจะไปกราบแม่ย่าโมสักหน่อยเพราะว่า จริงๆก็นับถือแม่ย่าโมด้วยนะครับ วันนี้ก็ส่งกระแสจิตไปถึงแม่ ย่าโมบอกว่าให้ช่วยลูกด้วยเด้อเพราะหวยออกอยู่โคราชเด้อแม่เด้อให้ซอยลูกแน่เพราะว่าลูกก็เป็นลูกหลาน กับเขาอยู่นะครับก็อาจจะได้ไปโคราชเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวก็ เอฟ ซี มารอถ่ายรูปได้นะครับเออเนาะ พอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีเดี๋ยวจิตแจ้งนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหาเรื่องแห่ก่อน แห่ให้ปู่ก่อนแล้วก็แก้บนก่อนยูทูบเบอร์ผมบอกว่าจะวิ่งวันนี้ก็ได้วิ่งคนละสี่รอบอ้อมสำนักเป็นยังไงล่ะแต่ละคน นะ เอฟ ซี โคราชคงเยอะแหละผมไปทีไรเจอทุกทีแหละที่ย่าโมนะ ส่วนกทมมาวันไหนเดี๋ยวผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ยัง ไม่ได้ไปนะครับถ้าไปก็รอเจอกันตอนนั้นก็ไปเจอกันก็ส่วนมากก็แฟชั่นไอแลนด์เซ็นทรัลพระรามสองที่เราไปนะตอนนั้นตัวจริงหลอกคนในไลฟ์สดค่ะ เฮียมิกเซอร์บอก โอ้พี่มาเจอผมนี่นานแล้วนะ เฮียมิกเซอร์เนี่ยเออ นานแล้ว ต้องมาใหม่ ที่กลับหัวค่ะใช่ไหมกลับหัวกันไว้ใช่ไหมครับวันนี้ได้ออมสินไทยบนล่าง ได้รัฐบาลสองใบอ่าถูกไม่ถูกก็ติดตาม มาตัวมาไหวยำโมค่ะร่วมทำบุญค่ะ วันนี้ดีใจอาจารย์จนน้ำตาแตกเลยค่ะบูชากำไรมาปังตลอดที่เห็นข่าวว่าออนอตยังเสียใจแทนที่เห็นข่าวว่าออนอตยังเสียใจแทนอยู่ค่ะอาจารย์นอตตี้เป็นกันเองมากมาพัทยาด้วย รอรอบต่อไปอาจารย์มาแฟชั่นไอแลนด์วันไหนรอค่ะคนโคราชมาฟิวเจอร์พาร์คขอบคุณอาจารย์ ขอเลขวิ่งด้วยจะเข้านอนแล้วนะครับมาเดี๋ยวทำเลขวิ่งให้สักครู่เนาะ แต่ยังไม่ยืนยันนะครับว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะเลขวิ่งก็ มันมีอยู่ สูตรหนึ่งสูตรสองนะผมไม่รู้ว่าผมจะใช้สูตรไหนเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ใครอยากเจอก็โคราชก็เดี๋ยวไปเจอที่ย่าโมเด้อ ส่วนกทมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมไปมาหลายที่เลยตอนนั้นเวสเกตไป สารคามเนี่ยงานกาชาดหรืองานงิ้วมันผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ อืมเลขงวดนี้นี่ ทำจิ้มหน้าผากให้หน่อยค่ะได้ครับได้ครับอยู่โคราชค่ะ อยากเจอค่ะแม่น้องน้ำปั่นแวะเมืองพลเนี่ยเด้อครับเนี่ย แม่น้องน้ำปั่นนะครับพี่ออฟบอกแวะเมืองพลนะครับพี่ออฟ เลขอาจารย์ดังมากที่โคราชอันทุกตัว ผมว่าลูกศิษย์ผมละร้องที่อยู่ในสตูนะตอนเขาประกาศผลเก้าหนึ่งนะผมก็เลยดีใจเลยอยากไปเจออีกค่ะอยากเจอตัวจริง มาโคราชมาไหนบอกเลยวันนั้นก็ไปเดินเซฟวันนะครับคนมาถ่ายรูปด้วยอยู่นะครับ รอค่ะ เอฟ ซี โคราช จะตีแถวไปเด้อพอกันก็เลยว่าค่านี่แหละ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันสิว่าเด้อ่ะ ในกุ้งเน่าสองใบครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปหาบักกุ้งครับเดี๋ยวไปเบิ่งมานานเป็นยังไง เลขนะครับก็ ไม่คุณจะได้ตัวเก่าวะ เมกาบางนาอยากไปอยู่นะเดี๋ยวนะ ถ้าจะเอาไปตัวนี้มันจะออกไปลายเดิม มันจะออกอีกอยู่ว่าวะเก่าหนึ่ง หนึ่งเก่าดิ ผมกลัวมันไปออกลายเดิมจังวะ วันนี้ก็จะเล่นยากๆหน่อยผมดูแล้วนะครับเลขมัน ไม่ค่อยชน พอวันไม่ชนผมว่าอาวิ่งปล่อยแค่วิ่งไปก่อนวันนี้นะครับ มันมีมันมีนี่ มันมีนี่แล้วก็มีนี่ อะ ลอตเตอรี่ แค่นี้ไปหาลอตเตอรี่ ไล่เลขนี้แหละจบ นะครับ อันแต่ก็ยังซื้อนะครับโคราชรออาจารย์มาวันไหนโคราชเดี๋ยวอาจารย์แจ้งอีกทีครับผม วันลาบโลกครับโอ้ที่ไปอยู่แล้วครับวันลาบโลกเด้อพี่ซุ่มเมื่อไหนครับเมื่อไหนครับสารคามพี่พี่พันธ์พี่พี่พันธ์เม้นอะไรเดี๋ยวหาก่อน ไม่เห็นเม้นพี่พี่พันธ์ละไปไหนวะ พี่พี่พันธ์ผมไม่เห็นเม้นเม้นใหม่หน่อย เมื่อกี้ไม่เห็นเม้นอาจารย์จะมากรุงเทพจะแวะพี่หม่ำด้วยไหมคะแวะครับถ้าไปกทมจะไปหาพี่หม่ำด้วยนะครับ ได้สองร้อยค่ะงวดนี้นะครับติดตามอาจารย์ไม่เข้าติดตามตลอด ไม่ทันค่ะนี่ใช่ไหม มีมีครับมีมีเนี่ยมันมีนี่มีนี่แล้วก็มี นี่แต่ว่าเอานี่แล้วกันนะครับอ่าบอกแค่นี้ไปก่อนนะครับ กลัวมันดัง เราต้องนิ่งก่อน อืม โคราชรอเจออาจารย์ ได้สองใบขอบคุณเก้าหนึ่ง ลงกลุ่มยังคะเดี๋ยวคืนนี้ไล่ลงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอทบทวนก่อนรอบนี้อาจารย์ว่าจะ อ่าปกติอาจารย์ให้ปุ๊บปล่อยปั๊บไปเลยนะครับอาจารย์ก็กำลังจะประชุมกันว่าอาจารย์จะปล่อยเลยไหมพรุ่งนี้หรือว่า อาจารย์จะ ปล่อยหลังวันที่ห้าดีนะครับหลังวันพ่อนะครับมีมีแค่นี้แหละ ถ้าไม่ปล่อยงวดนี้ อาจารย์ก็จะอ่าปล่อยหลังวันพ่อนะครับอาจารย์คิดแค่นี้นะครับแต่ว่าสไตล์อาจารย์นอตตี้ เลขออกปั๊บ ให้ปุ๊บเลยนะครับส่วนในห้อง V เราเจอกันในห้อง V อีกทีหนึ่งนะครับส่วนหน้าเฟซหน้าไลฟ์ก็อย่าไปกลัวผมแจกฟรีอยู่แล้วสไตล์วอนอตตี้ นะ อ่าส่วนในกลุ่มเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปนะครับในกลุ่มเดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะ ผมอยากเข้ากลุ่มครับ อ่ะ ได้เก้าหนึ่งค่ะแล้วก็ดึกแล้วนะครับทุกคน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดประมาณนั้นครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวอาจารย์ ไปทำเลขก่อนนะครับอาจารย์ยังไม่ทำนะครับอาจารย์ก็ปล่อยไปนี่ก่อน ก็สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับ นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด นะ หกธันวาเป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดสนใจสั่งเสื้อ นะครับเนาะ อ่ะก็ส่วนเลขที่จะตัวเจาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำก่อนคือบ่คันในเหตุครับก็เลยบ่คันเอาให้ เนาะ ถ้ายังอาจารย์ไม่ทำอาจารย์ก็เอาให้ไปเดี๋ยวมันไม่ถูกมันจะยุ่งนะครับก็ประมาณนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดครับ เนาะอ่ะนอนหลับฝันดีครับขอบคุณทุกคนใครอยากบูชาอะไรก็ นะครับยังอยู่ในไลน์นะครับเนาะนี่ใครสนใจเสื้อสนใจธูปนะครับ ในไลน์เด้อ ทำไมโอ้เครื่องพี่ออสน่าจะค้างครับคนดู สี่พัน ครับตอนนี้ โอเคครับนอนหลับฝันดีเด้อสบายดีเด้อขอบใจหลายเด้อใครบูชาอะไรทักไปในไลน์แล้วกันเด้อนะครับเนาะอาจารย์นอตตี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเดี๋ยววันหน้าอาจารย์ไลฟ์สดใหม่เนาะดึกแล้วนอนหลับฝันดีขอบคุณทุกคนนะครับ